สวัสดีครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับแอดมินเพจนะครับผมวันนี้มารีวิวนะครับผมการจัดส่ง สินค้าให้กับลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับปกติเนี่ยเราจะก็จะไปรีวิวกันที่ไปรษณีย์ไทยนะครับหรือว่า เจ แอนด์ ที นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้เราก็ รีวิวกันในพื้นที่ที่ปลอดภัยให้ลูกค้าชมกันนะครับอันนี้เป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจะส่งไปที่ไหนนะครับอันนี้จะส่งไปที่ อำเภอพรหมบุรีนะครับจังหวัดสิงห์บุรีนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop นะครับก็คือว่า ลูกค้าอ่าซื้อ Tiger Mop สิบหก นิ้วนะครับลักษณะแบบนี้นะครับ Tiger Mop สิบหก นิ้วไปใช้งานแล้วนะครับที่บ้านอ่าแล้วตอนนี้ก็อ่าเราก็ดูแลลูกค้าเป็นลูกค้าประจำของ Tiger Mop โดยการที่บริการจัดส่งทางออนไลน์ให้นะครับปกติก็จะมีการไปดูแลกันที่บ้านนะครับทุก สามถึงหก เดือนนะครับในระบบ Tiger Mop Delivery แต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดนะครับก็แจ้งให้ลูกค้าทุกท่านทราบนะครับที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับทุกอำเภอนะครับผมทักมาสอบถามกันได้นะครับก็จะมีอ่า มีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ Line ไอ ดี ที่ลูกค้าเคยใช้บริการกันประจำนะครับอันนี้ก็จะส่งเป็นผ้าสำรองใช้แล้วก็เป็นตัวน้ำมันเช็ดฝุ่นนะครับขอบคุณมากนะครับที่ให้ Tiger Mop ดูแลแล้วก็ขอบคุณมากที่ยังใช้บริการของ Tiger Mop อย่างต่อเนื่องนะครับเรียนเชิญลูกค้าจังหวัดสิงห์บุรีทุกท่านใช้บริการที่ Tiger Mop Online นะครับ ขอบคุณมากครับ Tiger Mop มหัศจรรย์นะครับ บริการด้วยระบบ Tiger Mop Online สวัสดีครับ